สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมองโลกแบบวิกรมวันนี้เราจะมานั่งคุยกัน ถึงเขาใหญ่เรา นั่นก็คือวันนี้นั่งกับผมนั้นเป็นผอ.นิธินะครับซึ่งดูแลอยู่ในภาคของสระบุรี แล้วก็คุมถึงเขาใหญ่ตรงนี้ด้วย เราก็คงจะเห็นว่าในโลกนี้ ผู้ที่เป็นผู้นำ ผู้ที่เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุทยานแห่งชาตินี่รู้สึกว่าอเมริกานี่เขาถือว่าเป็นแนวหน้าใช่ไหม
ครับ
สาเหตุที่อเมริกาเป็นแนวหน้านี่ก็เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีป่าที่สมบูรณ์ แล้วก็มีการบริหาร
ครับ
ที่มีประสิทธิภาพไม่ทราบว่าในมุมมองเนี่ยเรามองอุทยานแห่งชาติของอเมริกาเนี่ยผอ.มองยังไง
ครับ จากที่ได้ศึกษามานะฮะ
ครับครับ
ในสมัยเรียนหนึ่งระบบการจัดการ โดยเฉพาะในเรื่องแนวนโยบายของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มีความชัดเจน
ครับ
มีเป้าหมายมีแผนแม่บท
อืมอืมครับ
ที่ชัดเจน
อืม
ทรัพยากรการบริหาร
ครับ
มีความสมดุลกับภารกิจของเขา
อืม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 
นะฮะ ทรัพยากรการบริหารไม่ว่าจะบุคลากร
อืมอืม อ่าอ่าครับ
นะฮะยานพาหนะ
อืม
หรือองค์ประกอบทางด้านการศึกษาวิจัยอื่นๆเขามีความสมดุล
อืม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  อืม
มีเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีจะทำให้มีการบริหารจัดการเนี่ย
อืม ครับ
สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืมครับ ครับอืมอืม
นะครับ และที่สำคัญนะครับ การบุกรุก ไม่ค่อยมี เขาก็พัฒนาไปเชิงวิชาการ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งก็จะทำให้ให้การบริหารจัดการเนี่ย มันมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ของการจัดการอุทยาน
ถ้าเกิดเรามามองแล้วอุทยานอเมริกาเนี่ยเขามีเงื่อนไขที่จะกลายเป็นมรดกโลกที่จะกลายเป็นว่าเป็นอุทยานที่ดีที่สุดในโลก
ครับ
ตรงนั้นคืออาจจะเป็นประโยชน์
ครับ
ในการที่เราบอกว่าน่าจะมีอะไรที่เราพอจะร่วมมือ นะพอที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาเขาใหญ่ยังไงมั่ง
การที่เราไปศึกษา
ครับ
แม่แบบจะช่วยให้เราเนี่ย
อืม
สามารถที่จะนำนำนำแม่แบบเนี่ย
อ่าอ่า
มาพัฒนางานของเรา
ครับครับ
นี่เป็นประโยชน์มากเลยนะฮะ
ครับครับ
ที่ที่โครงการอุทยานพี่อุทยานน้องเนี่ย
อ่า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 
จะช่วยกันเป็นพี่เลี้ยง
ครับครับ
ช่วยกันเป็นพี่เลี้ยง
อืมอืมอืม
และจะช่วยให้เรานี่สามารถที่จะพัฒนาได้เร็วขึ้น
อืมถ้าวันนี้เราบอกว่าอุทยานแห่งชาติอเมริกาเนี่ยกับเราเนี่ยน่าจะร่วมมือกันเพื่อที่จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของอุทยานในประเทศไทยท่านผู้ชมครับอันนั้นก็คงเป็นเรื่องที่เราคงจะเห็นนะครับว่าในฐานะ
นะครับ
ที่ผู้ที่อยู่ในวงการอุทยาน เราเห็นแล้วนะครับว่าอุทยานแห่งชาติของอเมริกานั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ เราคงจะไปคุยกันต่อนะครับว่าเราจะร่วมมืออย่างไงในอนาคตอาจจะมีอะไรที่มาพัฒนาเขาใหญ่ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา แล้วเราจะคุยกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ